ช่วงล่างนะครับ ชุดแต่งทั้งหมดก็ประมาณแสนกว่าๆ
ตัวนี้ยกมา 3 นิ้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองระบบช่วยพยุงลงเขานะครับ
ปรากฏว่ายังนิ่มนวลนะครับเหมือนเดิม ผมสวัสดีครับผม KruDoi 4x4 นะครับ พบกันนะครับ วันนี้มาลองขับ รถ Isuzu V-Cross นะครับแต่งพิเศษนะครับ ยกสูง วันนี้เรามาที่ วัดหลวงขุนวินครับกำลังจะเดินทางกลับ มาดูฟีลลิ่งการขับกันนะครับ ก่อนหน้านั้นเราได้ดูภายนอกกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูฟีลลิ่งการขับแล้วก็ภายในนะครับ มีออกตัวแล้วนะครับ ก็ทำช่วงล่างมานะครับ นิ่มพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง ตรงทางที่เป็น offload พื้นถนนไม่เรียบ ว่าจะ นุ่มหรือไม่เหมือนตัวเดิมหรือไม่นะครับ อันนี้ก็สัมผัสพื้นซีเมนต์ ที่ไม่เรียบนะครับขรุขระ ก็ ความรู้สึก เหมือนเดิมครับยังเหมือนรถเดิมๆนะครับ ไม่มีโยกเยกเยอะนะครับ ช่วงล่างนะครับ ชุดแต่งทั้งหมดก็ประมาณแสนกว่าๆนะครับ
ครับอารมณ์การขับนะครับ ขึ้นเขาลงเขาก็ นุ่มนิ่มนะครับ นุ่มนิ่มดี ครับพวงมาลัยก็บังคับง่าย นะครับ ทางขรุขระ ตัวนี้ยกมา 3 นิ้วนะครับ เหมือนไม่ได้ยกนะครับ มุมมองก็สูงขึ้นไม่มากเท่าไหร่นะครับ
นะครับก็ปรากฏว่ายังนิ่มนวลนะครับเหมือนเดิมนะครับ มีการ ปรับโช้ค แต่งโช้คให้ คงความนุ่มนวลไว้นะครับ
นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองระบบช่วยพยุงลงเขานะครับ ปุ่มอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านล่างใกล้กับเกียร์นะครับ กดแช่นะครับ ให้ไฟกระพริบขึ้นมานะครับ จะเป็นการ ควบคุมความเร็วขณะลงดอยลงทางลาดชันนะครับ ไม่ให้ความเร็วเกิน 30 นะครับ
เอาเลยนะครับถ้าดูที่คันเร่งนะครับ ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งผมไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ นี่คือระบบ การช่วยพยุงลงเขานะครับ ก็จะ ลงช้าๆนะครับ บางจังหวะช้าๆเราก็ช่วยเร่งส่งบ้างนะครับ เบรกเป็นจังหวะ แล้วแต่ถนัด ตอนนี้เราก็ออกมาสู่ทางเรียบแล้วนะครับ